เอาไม้กันเลยตัว
<laughs>
เอาไม้บ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แก้มจ๋า
นี่คือการกอง้บักตาล
แก มแก้มทำสู้ซี่ให้ให้คุณแผนย่านกำ
กองบักตาลแล้วก็
ขั้นบ่มักพี่บ่เว้าเขากระทำพี่บ่มา
ไว้นอนไว้คืนหนึ่ง
สงสารคุณแผนเถิดนะเถิด
เอาโยงไว้คืนหนึ่งให้น้ำมันย่อยออกให้มันสะเด็ด
เถิดเถิดอย่าพึ่งด่ามาขุนแผน
ให้มันสะเด็ดน้ำเด็ดตอนบักตาล
อย่าไว้ใจล่ำลุกรักพนังหลายล้น
แล้วก็เอามาเฮ็ดขนมผสมแป้งเฮ็ดขนมตาล
คือที่ทนทานได้เป็นแค่ไหนก็ตามแต่ตกลงหัวบางเจ้าคุณแผนเอาแม่นงมสิแม่นงม ว่าแล้วหมอคุณแผนขอก้มจูบเบิ้งปินในเด้อนา
อย่านะพี่แผนอย่าเข้ามาใกล้แก้พี่ย่านะ
หอมหน่อย
เดี๋ยวฉันลองกองบ้านถึงคุณพี่จะมาจังไหนล่ะ
นิดเดียวคนสวยห้องยอมตาย โอ้ย หมอคุณแผนขอก้มจูบเบิ้งปินในเด้อนา
เอาไปแขวนโยงไว้
มาสิ โอ้ย หอมหลายเด้
เจ
หอมเด
ไปแขวนก่อน
เอาไป
้
เอาไปโยงไหน
ไปแขวนพูนหมองเก่า
หอมเด้
เดี๋ยวแจ็คไว้ก่อน นี่วิธีที่โยงบักตาล วิธีโยงบักตาล
อืม
โยงไว้มันมุมไม่ได้คืนหนึ่ง
ค้างไว้โดนหลายมันสิจ่อยเด้อ
เออ โยงไว้มันได้คืนหนึ่ง
ไปกินเที่ยงต้องกินแรง
มื้ออื่นก็ มันแห้งน้ำเราก็เอาออกมา น้ำมันแห้งออกเบิดเราก็เอาออกมา สวัสดีค่ะพี่น้องจบเท่านี้ละเด้อการโยงบักตาล การเฮ็ดบักตาล สวัสดีค่ะพี่น้องแล้วแล้วเด้อเป็นหน่วยแล้ว แขนแล้ว แขนแล้วเก็บไปไว้ได้เลย
สูตรของลูกสะใภ้บ่ต้องค้างคืน
แป๊บเดียว แขนแล้วได้สองก้อนบักใหญ่ มือหลังก็นำไปเฮ็ดขนมจ้อย ก้อนใหญ่ไปไหนตีเบิ่ง เออก้อนบักใหญ่เลย ก้อนบักใหญ่เลย
สวยๆ เนื้อเนียนๆ
อืม
นิ่มๆ
จบคลิปซ้ำนี่แหละพี่น้องการเฮ็ดบักตาล สวัสดีค่ะ